สวัสดีกอไก่ การที่เราได้เห็นดาราที่ชื่นชอบขึ้นแสดงบนเวที เป็นสิ่งที่ใครหลายคนใฝ่ฝัน ทั้งบรรยากาศและความสนุกของคนรอบข้าง ก็ยิ่งเติมเต็มประสบการณ์ให้น่าจดจำมากขึ้น แต่ในบางครั้งก็มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นเช่นกัน โดยเรามาเริ่มจากจัสตินบีเบอร์ ศิลปินนักร้องชื่อดัง ซึ่งเรื่องนี้เกิดขึ้นตอนที่เขาไปจัดคอนเสิร์ตที่ดูไบตอนปี สองพันสิบสาม ในขณะที่จัสตินกำลังเล่นเพลง Believe อยู่นั้น ก็มีชายคนหนึ่งวิ่งขึ้นมาบนเวที พอบอดี้การ์ดเห็นก็รีบเข้ามาล็อกตัวของชายคนนั้น จนเปียโนต้องล้มลงมา จัสตินที่ตกใจอยู่ครู่หนึ่ง พอได้สติ ก็ร้องเพลงต่อไปเพื่อไม่ให้บรรยากาศเสีย ส่วนพนักงานคนอื่นก็รีบเข้ามายกเปียโนที่ล้มลงออกไป ก็ต้องบอกว่าจัสตินคงตกใจไม่น้อยกับเหตุการณ์นี้ เพราะก็คงกังวลเรื่องความปลอดภัยอยู่เหมือนกัน หลังร้องเพลงจบ จัสตินก็ได้กลับไปพักหลังเวที และออกมาจบคอนเสิร์ตด้วยเพลง Boyfriend กับ Baby หลังจบคอนเสิร์ตแล้ว จัสตินก็ได้เขียนลง Twitter ว่าดูไบจะไม่มีอะไรหยุดโชว์นี้ได้ และก็มีแฟนๆเข้ามาให้กำลังใจจำนวนมาก แต่นี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดเรื่องน่าตกใจบนเวที ในปี สองพันสิบสอง จัสตินก็ได้ไปทัวร์คอนเสิร์ตที่อาริโซนา ในช่วงแรกของคอนเสิร์ต ทุกอย่างก็ดูปกติดี จนพอถึงเพลง Out of Town Girl ก็มีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้น ในตอนที่จัสตินกำลังเดินลงมาจากบันได พร้อมกับมีผู้หญิงสองคนเดินประกบ อยู่ๆ จัสตินก็รีบหันหลังกลับ พร้อมกับโน้มตัวลง และทันใดนั้น เขาก็อาเจียนออกมาเป็นจำนวนมาก หลังอาเจียนแล้ว จัสตินก็รีบกลับเข้าไปหลังเวที นักแสดงคนอื่นก็ต้องเต้นต่อเพื่อให้โชว์ดำเนินต่อไป ส่วนคนดูก็ได้แต่ยืนงง กับสงสัยว่าจัสตินจะเป็นอะไรหรือไม่ หลังจากนั้นไม่นาน จัสตินก็กลับขึ้นมาบนเวที ทุกคนตะโกนเขาว่าจัสตินเพื่อให้กำลังใจกันยกใหญ่ ซึ่งจัสตินก็ได้ออกมาพูดว่าขอบคุณทุกคนที่เชื่อใจในตัวเขา เพราะแม้ตอนนี้เขาจะรู้สึกป่วยมาก แต่เขาก็ยังรู้สึกไหวอยู่ เพราะกำลังใจจากทุกคน มันไม่ใช่เรื่องดีที่จะมาอ้วกต่อหน้าคนดูขนาดนี้ เพราะเขาก็หวังว่านี่จะเป็นโชว์ที่ดีที่สุด และเขาก็ยังหวังอยู่ว่าจะทำให้ได้เหมือนเดิม โดยระหว่างที่จัสตินพูดอยู่นั้น คนดูก็กรี๊ดกันยกใหญ่ เรียกว่าจัสตินพลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้อย่างดีเยี่ยม หลังจากนั้น จัสตินก็ได้ร้องเพลงต่อทันที โชคดีที่หลังจากนั้น เขาก็ไม่ได้อาเจียนอีก พอจบคอนเสิร์ตแล้ว จัสตินก็ได้โพสต์รูปของตัวเองบนที่นอนในอินสตาแกรม พร้อมกับแคปชั่นว่า อาการกำลังดีขึ้นสำหรับโชว์วันพรุ่งนี้ ส่วนใน Twitter เขาก็เขียนว่า นมเป็นตัวเลือกที่ไม่ดี ก็ไม่รู้ว่าจัสตินไปกินนมอะไรมาเหมือนกัน ถึงได้อาเจียนขนาดนี้ แต่ก็คงต้องยอมรับว่า การจัดคอนเสิร์ตเป็นงานที่เหนื่อย คนที่มาดูก็เต็มไปด้วยความคาดหวัง นักร้องก็มักจะต้องซ้อมอย่างหนัก เพื่อให้แฟนๆประทับใจ จนบางครั้งก็อาจจะหักโหมจนร่างกายไม่ไหว ซึ่งจัสตินก็ไม่ใช่คนเดียวที่เคยอาเจียนบนเวที แฮร์รี่ สไตล์ นักร้องจากวง One Direction ก็เคยอาเจียนเหมือนกัน โดยเกิดขึ้นในปี สองพันสิบสาม ซึ่งคอนเสิร์ตนี้ถูกจัดขึ้นที่เพนซิลเวเนีย ในระหว่างที่กำลังจะรอร้องเพลงต่อไป แฮร์รี่ก็วางไมค์และเดินออกไปจากเวที ซึ่งก็มีคนจับภาพของเขาทำท่าเหมือนกำลังอาเจียนอยู่ และเห็นได้ชัดว่าเขาดูไม่สบายเป็นอย่างมาก หลายคนได้ออกมาตั้งข้อสงสัยว่าแฮร์รี่เมาค้างหรือเปล่า เพราะในคืนก่อนหน้าสมาชิกวง One Direction ก็เพิ่งไปจัดปาร์ตี้โยนโบว์ลิ่งมาเพื่อฉลองงานวันเกิด และน่าจะมีการดื่มกันอย่างหนัก เพราะเลียมเพน สมาชิกวงอีกคนหนึ่งได้เขียนลงใน Twitter ว่าเขาจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าใครเป็นคนชนะโยนโบว์ลิ่ง ซึ่งหลังข่าวนี้เริ่มกระจายออกไป แฮร์รี่ก็รีบออกมาแก้ข่าวทันที โดยบอกว่าแม้หลายคนจะคิดว่าเขาเมาค้าง แต่จริงๆเขาไม่ได้เมา แต่เป็นเพราะว่าเขากินมาอิ่มมากจนเกินไปก่อนขึ้นแสดงต่างหาก ก็ไม่รู้ว่าความจริงจะเป็นอย่างไร แต่ที่แน่ๆ คงไม่มีใครอยากอาเจียนระหว่างขึ้นคอนเสิร์ตแน่นอน และนี่ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเรื่องเดียว ในปีเดียวกัน One Direction ก็ได้ไปจัดคอนเสิร์ตที่สกอตแลนด์ ระหว่างนั้นก็มีคนโยนรองเท้าใส่แฮร์รี่ ประเด็นคือคนโยนคงแม่นมาก เพราะโดนที่เป้าของแฮร์รี่เต็มๆ แฮร์รี่ถึงกับล้มทั้งยืน ซึ่งคนที่โยนใส่ก็เป็นเด็กผู้หญิงอายุเพียง สิบสี่ ปีเท่านั้น โดยเธอบอกว่าเธอแค่ต้องการให้ของบางอย่างที่เป็นของเธอได้สัมผัสกับตัวแฮร์รี่เท่านั้น ซึ่งเธอก็ถูกรปภนำตัวออกไปนอกคอนเสิร์ต โชคยังดีที่แฮร์รี่ไม่ได้เป็นอะไรมาก ไม่นานเขาก็ลุกขึ้นมาเล่นคอนเสิร์ตได้ต่อ และยังบอกรปภให้นำตัวเด็กผู้หญิงคนนั้นกลับมา พร้อมกับคืนรองเท้าให้ จริงๆต้องบอกว่าแฮร์รี่ก็มักจะถูกแฟนๆโยนของใส่ และส่วนใหญ่ก็มักจะชอบเข้าเป้าอีกด้วย และบางทีของก็ไม่ใช่แค่รองเท้า แต่ยังมีทั้งชุดชั้นใน ซึ่งจะเห็นได้ว่าแฮร์รี่ดูตกใจเป็นอย่างมาก หรือแม้กระทั่งการถูกโยนผ้าอนามัยเต็มๆหน้า แฮร์รี่ก็เคยโดนมาแล้วเช่นกัน ก็คงต้องบอกว่าการที่มีแฟนคลับคลั่งไคล้มากเกินไป ก็อาจจะทำให้เกิดเรื่องน่าตกใจได้ โดยดารานักร้องหลายคนก็ต้องเจอมาบ้าง ไม่ว่าจะเป็น Taylor Swift Britney Spears หรือเลดี้กาก้าก็เคยผ่านมาหมด ซึ่งการรับมือของแต่ละคนก็อาจจะแตกต่างกันไป แต่หนึ่งในเรื่องที่น่าตกใจมากที่สุด
ก็เกิดขึ้นกับไมเคิลแจ็คสัน ราชาเพลงป๊อป
แน่นอนว่าตำนานอย่างไมเคิลแจ็คสันก็ย่อมจะมีแฟนๆจากทั่วทุกมุมโลก เวลาไปจัดคอนเสิร์ตก็มักจะมีคนวิ่งขึ้นมากอดไมเคิลแจ็คสันอยู่เป็นประจำ ซึ่งไมเคิลแจ็คสันก็จะไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังด้วยการเล่นตอบด้วย และรอให้เจ้าหน้าที่มาแยกตัวไปเอง แต่เหตุการณ์ที่น่าตกใจที่สุดได้เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก
ในระหว่างที่เขากำลังร้องเพลง Earth Song อยู่นั้น ก็มีตอนที่เขาต้องขึ้นไปบนเครน ในขณะที่เครนกำลังยกตัวเขานั้น ก็เกิดมีชายคนหนึ่งแอบปีนขึ้นมาด้วย
และเข้ามากอดไมเคิลแจ็คสันทันที
ซึ่งจะเห็นได้ว่าไมเคิลแจ็คสันก็รีบเอามือไปโอบชายคนนั้น เพื่อไม่ให้ตกลงไปข้างล่าง ซึ่งต้องบอกว่าไมเคิลแจ็คสันมีความเป็นมืออาชีพอย่างมาก เพราะเขาก็สามารถร้องเพลงต่อไปได้ และยังพยายามจับไม่ให้แฟนคลับคนนั้นเกิดอุบัติเหตุ โดยชายเกาหลีคนนี้ก็ดูทำท่าร่วมไปกับไมเคิลแจ็คสันตลอด กลายเป็นโชว์ที่ดูแปลกตาไปเลย อย่างไรก็ตาม จะเห็นว่าไมเคิลแจ็คสันก็ดูกังวลเป็นอย่างมาก ส่วนคนด้านล่างก็เป็นห่วงไม่แพ้กัน เพราะก็ไม่สามารถขึ้นไปช่วยได้ ก็ได้แต่ภาวนาให้ทั้งสองคนข้างบนปลอดภัย แฟนคลับเกาหลีคนนี้ได้อยู่บนเครนกับไมเคิลแจ็คสันนานถึงประมาณนาทีครึ่ง กว่าเครนจะกลับลงมาใหม่อีกครั้ง และจะเห็นได้ว่ามีคนมารอรับอยู่หลายคน หลังลงมาแล้ว เขาก็ยังพยายามจับตัวไมเคิลแจ็คสันไว้แน่น ต้องใช้ผู้ชายถึงสี่คนในการแยกตัวเขาออกมา ส่วนไมเคิลแจ็คสันก็ยังคงร้องเพลงต่อไป แต่ในใจของเขาก็คงโล่งอกเป็นอย่างมากที่ไม่มีเรื่องร้ายแรงเกิดขึ้น นี่คงเป็นประสบการณ์ที่ไม่มีวันลืม ของทั้งไมเคิลแจ็คสันและแฟนคลับจริงๆ แล้วคุณล่ะ คิดว่าเหตุการณ์ไหนที่ช็อกและสร้างความแปลกใจให้กับคุณมากที่สุด มาคอมเมนต์บอกกันได้เลย และเรื่องราวแบบนี้ยังมีอีกมาก เพราะฉะนั้นอย่าลืมกด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ และเป็นกำลังใจให้กับพวกเรากอไก่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ